สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็แฟนเพจแล้วก็ เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามอยู่นะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับอาจจะดูว่าแบงค์พูดอะไรงงๆวกไปวนมาแบงค์เองก็งงนะเพราะว่า <laughs> ไม่ทุกครั้งที่แบงค์ลงคลิปเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่า ไม่เคยมีบทหรือว่ามีลำดับขั้นตอนคือนึกอยากพูดอะไรก็พูดนะครับตามที่ใจเราอยากจะพูดนะครับตอนนี้ก็ทุกคนอาจจะงงเอ๊ะชุดเมื่อวานหรือเปล่าไม่ได้อาบน้ำหรือเปล่าอาบแล้วลองไปดูคลิปเมื่อวานนะฮะเมื่อวานไม่มีตราของมหาลัยนะฮะวันนี้มีตราของมหาลัยเนาะก็ดูกันได้นะฮะ <coughs> ส่วนวันนี้ก็ <coughs> จะมาสอน3คำสัญญาแล้วไงว่าเราจะมาสอนกันให้มากขึ้นทั้งน้องดานโดนัทหลายๆคนก็บอกว่าอย่าหายไปนานอะไม่นานละเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะจะต้องเดินทางไปกรุงเทพนะฮะ ไปทำธุระนะครับเนาะเดี๋ยวใครอยู่กรุงเทพก็ไว้ว่ากันนะครับเนาะ วันนี้3คำครับคำแรกครับนอน คำที่2ความฝันคำสุดท้ายฝันดีนะครับ นอนความฝันและก็ฝันดีนะโอเคคำว่านอนครับคำนอนก็คือใช้อย่างนี้ครับ นอน นอนสินอน มานอน <laughs> โอเคนะครับความฝัน ความฝันดูดีๆนะเดี๋ยวจะไปฝันกันคืนนี้ นี่นะครับ งงไหม จะบอกไงให้ง่าย <coughs> พอดีเจ็บคอนะครับมืออยู่เนี้ยฮะอยู่ประมาณนี้ครับเป็นอธิบายไม่ถูกเดี๋ยวให้ดู นี่ฮะ แล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ยมันแตกออกครับเหมือนมันเป็นจินตนาการเหมือนก้อนเมฆที่อยู่ในภาพที่มัน อยู่ในหัวที่มันเกิดเป็นภาพในสมองครับเป็นความฝันแล้วก็ทำหน้าแบบเคลิ้มๆเราฝันอะฝันดีฝันร้ายก็คืออยู่ใน อีกรอบนะครับ นี่ความฝันนะครับเอาใหม่ ก่อนจะนอนคืนนี้ฝันดีครับ 1 2แล้วก็ดีฮะ จำไม่ได้ว่าเคยสอนไปหรือเปล่าคำว่าฝันดีนะฮะลองกลับไปดูในวิดีโอคลิปเก่าๆแต่รู้สึกว่าเคยแล้วแหละแต่ยังไม่เป็นอย่างนี้นะครับอีกรอบครับนอน ความฝัน ทำปากจูตัวอูอ่ะ พ่นลมออกมาพ่นลมออกมา แล้วก็ ห้ามมีกลิ่นนะจ๊ะพ่นแต่ลมอย่าเอากลิ่นเอามา สุดท้ายฝันดี สำหรับวันนี้นอนหลับฝันดีนะครับ คิดถึงจ้ะเดี๋ยวไว้สอนใหม่จุ๊บจุ๊บ